ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องบาร์เดคุงนะคะวันนี้ผมก็จะมาเล่น map Brookhaven นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ map ไว้ใต้ลิงก์คลิปนะวันนี้เราก็จะไปหาปล้นคนเป็นคุณยายแกนี่ที่น่าจืดๆออกปล้นคนนะฮะ แล้วก็เราก็จะใส่ผมขอแต่งตัวก่อนนะ ใส่หน้ากากโจรก่อนไม่ใช่เออนี่แหละ คุ้มละเดี๋ยวหน้ากากเดี๋ยวเข้าเลยนะครับท่านผู้ชม อ๋อ นี่ก็คือ map Brookhaven นะแบบ map คือแบบอะไรวะ เล่นแบบตามสไตล์ไหนก็ได้อะวันนี้ผมก็จะออกล่าออกปล้นนะ ขอเตรียมของปล้นแป๊บ ผมก็จะปรับตัวเล็กก่อนนะ อ้าวแล้วผมไหล เฮ้ยผีสิงไอ้เหี้ย อ้าวทุกคนแล้วผมไหล เออ ผมต้องใช้กล้องละ แล้วผมไหลได้ไง โอ้ย มีภารกิจปะเนี่ยเออมีผีปะเนี่ย เอาก็จะทิ้งมันอะไรแล้วกัน ผมเห็นบ้านหลังที่ต้องการละ โอ้โห มีคนอยู่ซะด้วย สายเติมซะด้วย งั้นผม ขอไม่รู้ว่าเขาปลดล็อกตู้เซฟหรือเปล่านะ เพราะว่าผมจะเข้าไปนะ ต้องเตรียมของก่อน ของที่ใช้สำหรับปล้นก็จะมีระเบิดแล้วก็ถุงนะแล้วก็จะทำบั๊กแบบใช้รัวๆแล้วเข้าได้แล้ว ก็ง่ายๆเองนะครับ ถ้าเป็นบ้านอื่นหรือว่าเอาถุงเหมือน อันนี้ก็ได้นะ เนี่ย เอาอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองออกใหม่ให้ดูนะครับท่านผู้ชม นะครับลองออกก่อนเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้เราให้เราแบบนี้แล้วก็ไอ้นี่นั่นแหละ แล้วปรับเป็นตัวเตี้ยนะจึงจะทำได้ แล้วก็เก็บด้วยนะ เจ้าของบ้านจะได้ไม่สงสัย แล้วก็ถ้าเป็นตู้เซฟ ไอ้บ้านผีสิงนะ อยู่ตรงไหนวะ ผมลืมละ มันจะมีตัวนึงอยู่จำไม่ได้ละ ไม่ค่อยเล่นนานละ แต่ใครที่ไม่รู้ตู้เซฟก็ดูผมได้นะเผื่อผมรู้บ้างอะ อ๋อแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง เดินเข้ามาก็วาง แล้วมันก็จะมีปุ่มเขียวๆแล้วทุกคนปบสีเขียว ก็ปุ๊บ เอ้า เขาลบบ้านทิ้งผู้ชม เหยื่อของผมอดเลย ลองมาบ้านนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะลอง ใช้ อันนี้ใหม่นะถุงนอน แล้วก็เก็บด้วยแหละเผื่อเจ้าของบ้านเขารู้ แล้วก็ให้คุณเดินมานี่ ตู้เซฟจะเดินตรงนี้ แล้วเห็นนะข้างบนไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้นอ่ะ ให้กดลงมา แล้วก็ ต้องขึ้นให้มันไวๆนะเดี๋ยวผมลองขึ้นแบบ แล้วก็ ตอนต้องกระโดดด้วยนะ อันนี้แหละ แล้วก็ มาแล้วเราไปซื้อกันเลยดีผู้ชม มีคนมา ใครวะ ต้องรีบออกนะ ไม่งั้นเจ้าของบ้านเขาจะแบนเรา อ้ายต้องรีบออกเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านทุกคน ผมต้องวาร์ปแล้วต้องใช้วิธีนี้ละ อ๋อผมจะไปว่า ทีนี้ผมก็จะไปบ้านสายเติมเลยนะเผื่อได้ตังค์เยอะอะไรแบบเนี้ยเขาชื่อว่า MA ไม่รู้เป็นแม็กหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน มีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย ขอปล้นนะครับ ก็จะทิ้งร่องรอยถึงนอนไม่เลยนะ เพราะว่ามันเวลาออกมันออกยาก แต่ไม่รู้เขาเปิดตู้เซฟไว้หรือเปล่า ไม่เปิดก็เสร็จโจรเด็กครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จะมาเป็นโจรนะ รีบลงเผื่อเจ้าของบ้านมา โอ้ถ้าโดนแบนนี่น่ากลัวมากเลยนะผู้ชม คือถ้าสมมตินะ โดนแบนใช่ปะก็แบบอะไรวะ ไม่ใช่แบนออกจากเซิร์ฟนะ แค่โดนแบนแบบออกจากบ้านเฉยๆแบบ เราจะเข้าบ้านเขาไม่ได้นะผู้ชม รถผมขอเสกรถแป๊บ ขอไม้แล้วกัน เอาไม้ผมหาย เอาเป็นรถไม่ต้องรอก่อนเดี๋ยวผมไปหาปล้นบ้านคนอื่นรอ ว้าว แต่ไอตรงนี้คือผมไม่ โอ้ นี่ไงเราก็จะปล้นบ้านเลย ไอ้นี่ไม่ใช่หรอกนะ ผมรู้วิแล้วจะทำยังไง ถ้าเป็นทุกคนเจอบ้านแบบนี้นะ ก็เดินตามผมมาหรือขี่อะไรมาก็ได้ แต่ผมจะขี่ไปในนี้สเก็ตบอร์ด ที่เห็นลำโพงนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ผมเติมนะ เดี๋ยวผมขอเช็คราคาแป๊บว่าเท่าไหร่ ก็ประมาณ ไม่รู้อ่ะ ต้องไปดูหน้าเกมน่าจะประมาณ100 กว่า แล้วทุกคนเจอบ้านแบบนี้ให้เดินตามผมมา มันก็จะอยู่คือตรงธนาคารนั่นแหละ เดี๋ยว part ต่อไปจะมาบอกว่าธนาคารมันอยู่ตรงไหนนะ เผื่อทุกคนอาจยังไม่รู้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ผมหาไอ้นี่ก่อน เอามา อันนี้คือตังค์นะ ผมไปปล้นมา ผมปล้นได้2หลังแล้ว อันนี้จะ เหมือนเขาจะรู้ดีด้วย อ๋อ ผมรู้แล้วต้องปล้นยังไง ให้ทุกคนเดินมาไหม ถ้าเขาไม่เปิดสระว่ายน้ำตรงนี้แล้วเขาไม่เปิดรูนะ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ ผมตกขอขึ้นใหม่ก่อนนะ อาจจะช้าสักหน่อย ผมขอโทษด้วยกัน แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ไอ้นี่นะครับท่านผู้ชม เหมือนเขาปิดไว้ เหมือนเขาไม่ให้ผมปล้นน่ะ ผมจะลองปรับเป็นตัวใหญ่ก่อนนะ คือเขาทำแบบนี้แต่คือมันจะปล้นยากนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องแก้ยังไงนะ เขาจะเห็นผมแล้วนะ ผมปล้นบ้านหลังนี้ไม่ได้ก็ขอโทษเลยนะทุกคน เดี๋ยวผม part หน้าผมจะมาสอนปล้นบ้านหลังนี้นะ งั้นเป็นบ้านหลังไหนดี หลังนี้ผมก็ไม่รู้นะผมขอไปดู YouTube อะ YouTube ช่วยได้แน่นอน เดี๋ยวผมจะลองสร้างบ้านนะ เผื่อใครไม่รู้ว่าบ้านนี้ต้องปล้นยังไง เดี๋ยวผมจะบอก ผมจะมาบอกว่าบ้านนี้ปล้นยังไง อันนี้คือ EP 1อ่ะ บอกว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไง ว่าบ้านหลังนี้ต้องปล้นยังไง ทุกคนเดินเข้ามาใช่ปะ สมมุตินะ ผมเดินเข้ามาแล้วผมเจอบ้านแล้ว โอ้โห น่าปล้นจังเลย ถ้าง่ายๆ ถ้าใครแบบมือไม่ไวก็ทำไอ้นี่เอา อันเนี้ย ถ้าเขาไม่ปิดม่านนะ แต่ถ้าปิดม่านอาจจะยากมากเลยนะผู้ชม แต่ก็คือมันคือบ้านผมไง มันเลยทำได้ เข้าไปรัวๆ ได้แล้ว แล้วก็จะปีนขึ้นมานะ เนี่ย แล้วก็จะปีนขึ้นมา เอ้ย ตก ขอใหม่นะผู้ชม ปีนขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็จะเดินมาด้านขวา แล้วก็จะเห็นตู้เซฟ แล้วก็วางระเบิด แล้วก็ปึ้ม ปั๊บ แล้วก็ได้ตังค์นะฮะ แล้วก็ออกไป ก็ทำวิธีเดิมถ้าจะออกนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ปล้น เสร็จแล้ว งั้นก็ผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาสอนปล้นบ้านหลังต่อไปนะ โอเคนะผู้ชม ถ้าถึง 2 ไลค์หรือ 2 อะไรก็ได้ ถ้าถึง เออ ไม่ใช่ ถ้าถึง 2 ไลค์ ผมจะพาปล้นบ้านหลังต่อไปนะฮะ สำหรับใครที่ไม่รู้เท่านั้นนะ แต่ใครรู้แล้วก็ไม่ต้องมาบอกผมก็ได้ เพราะว่าผมไม่ได้ก็แคร์อะไรเนี่ย สำหรับใครไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะพาทำ EP 2 ต่อ ถ้าถึง 2 ไลค์ผมก็จะทำต่อ วันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง วันนี้ขอ see ya แล้วครับท่านผู้ชม